ข่าวด่วนครับทุกคนป๋าอำนาจจะไม่ทนนะครับ อุ๋งอิ๋งวาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับ จนป๋าอำนาจเนี่ยได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ2 วันแล้วนะทุกคนกับเหตุการณ์ที่เป็นปรากฏการณ์สุดๆครับทุกคนกับการที่แบบว่าเต้ยลาเสร็จเนี่ยฝนตกลงมาทันทีนั่นเองครับทุกคน หลายคนนะครับก็พูดว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้พูดบอกว่าให้เล่นแล้วกันเด้อฝนจังตกนะครับน้องเคยพูดคำนี้เอาไว้ครับทุกคนผ่านโซเชียลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นจริงๆ อันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับทุกคน จนทางด้านป๋าอำนาจครับได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับลงบนโซเชียลของตัวเองครับทุกคนในขณะที่น้องเนี่ยเต้ยลาเสร็จนะครับพออุ๋งอิ๋งเต้ยลาเสร็จปุ๊บครับทุกคนฝนเนี่ยตกโปรยปลายลงมาทันทีนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกนะทุกคนซึ่งในเรื่องของฝนฟ้าอากาศเนี่ยถ้าจะตกก็คือก็น่าจะตกมาเลยถูกไหมครับทุกคนแต่อันเนี้ยจะเป็นช่วงที่น้องเต้ยลาเสร็จเสมอครับฝนถึงได้ตกนะครับป๋าอำนาจก็เลยได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนะครับบอกว่าเต้ยลาเพลงสุดท้ายจบฝนตกเสยปาฏิหาริย์นะครับนี่คือข้อความที่ป๋าอำนาจนามวงศาครับทุกคนได้มีการโพสต์เอาไว้บนโซเชียลของตัวเองนะครับเรียกได้ว่าอีกหลายคนมากๆที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ได้ออกมาพูดแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยเอ็มนะครับที่ได้ออกมาพูดบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยวาจาศักดิ์สิทธิ์สุดๆนะครับน้องเนี่ยประมาณว่าขอเอาไว้นะครับบอกว่าขอให้แสดงเสร็จขอให้ผ่านพ้นไปก่อนนะครับฝนเนี่ยถึงได้ตกลงมานะครับน้องก็พูดเอาไว้แบบนี้นั่นเองครับและช่วงนี้ครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าเหมือนคายอ้อเนี่ยทำงานแล้วนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ปกติเนี่ยกลับมาแล้วอุ๋งอิ๋งก็จะมีการไหว้นะครับขอพรพ่อเอกนะครับแล้วก็ต่อด้วยมาไหว้ขอพรพ่อโจหลังจากนั้นน้องก็จะมาไหว้พระนะครับก่อนทำการแสดงนั่นเองครับเรียกได้ว่าตอนนี้คายอ้อทำงานแล้วจริงๆครับทุกคนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยฝนตกจริงๆอย่างเมื่อคืนนี้นะครับทุกคนสถานที่ที่อุ้มอิ่มอยู่ครับทุกคนในกรุงเทพมหานครเนี่ยฝนก็ตกโปรยปลายลงมาเหมือนกันนะทุกคนแต่เราเนี่ยเข้าไปส่องดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงปรากฏว่าโอ้โหคนเนี่ยแน่นนะครับวีคแตกจริงๆครับทุกคนก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์แบบสุดๆเหมือนกันนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหลายเหตุการณ์มากๆแล้วนะที่น้องเนี่ยพูดเอาไว้แล้วก็มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับทุกคนนะก็ถือได้ว่าป๋าอำนาจก็คือไม่ทนกันเลยทีเดียวครับแล้วก็ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลงบนโซเชียลด้วยซึ่งป๋าอำนาจเนี่ยบอกว่าเข้าไม่ถึงจริงๆโอ้โห ทุกคน นะครับดูบรรยากาศที่ป๋าอำนาจเนี่ยได้มีการลงเอาไว้นะขนลุกนะครับ อันนี้ขนลุกจริงทุกคนดูคนสิ นะครับไม่ยอมกลับ ถ้าอุ๋งอิ๋งไม่ลงก็คือไม่กลับกันนะทุกคนดูสิแล้วแบบว่าแฟนๆก็คือแห่เข้าไปให้รางวัลน้ำใจน้องนะครับแล้วก็เข้าไปถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากๆจนป๋าอำนาจโพสต์บอกว่าได้ซ้ำนี่ล่ะฮ่าฮ่าฮ่านะครับซึ่งเหมือนกับว่าเข้าไม่ถึงตัวอีหลานั่นเองโอ้โหคนแน่นจริงอะไรจริงครับทุกคนเมื่อคืนนี้นะครับอย่างที่บอกว่า2วันแล้วนะ2วันแล้วหลังจากที่วันนั้นเนี่ยคือฝนตกโปรยปลายลงมาจนทำให้แสดงไม่ได้นะครับอุ๋งอิ๋งก็จะไม่ทนเลยลั่นวาจาออกมาเลยนะครับบอกว่าขอให้แสดงเสร็จก่อนเนาะค่อยตกนะครับน้องก็ได้มีการพูดแบบนี้จริงๆนะครับผ่านโลกโซเชียลนะครับทุกคนนะและที่สำคัญเลยคือพ่อๆแม่ๆเนี่ยโชคดีกันเยอะมากๆเลยนะเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักของอุ๋งอิ๋งนะครับเหมือนกับว่าน้องถามน้ำหนักใครสักคนนี่แหละบอกว่า60ลดลงมา1กิโลก็59โอ้โหเลขก็ออก59ทันทีนะทุกคนเนี่ยสุดยอดมากๆเลยลูกสาวนะครับทุกคนก็เป็นปรากฏการณ์นะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับเรียกได้ว่าวีคเนี่ยแตกแบบสุดๆเลยนะครับคนแน่นมากๆนะครับคนก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายครับทุกคนเนาะหลังจากที่บอสโจยมนินได้โพสต์ช่วงแรกเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นทีมงานพ่อฮักแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจน้องด้านหน้าเวทีครับทุกคนโอ้คนเลือนหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ นะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งนะถือว่าใครบอกกระแส กระแสน้องจะลดกระแสอุ๋งอิ๋งไม่เคยลดเลยนะครับมีแต่เพิ่มขึ้นทวีคูณขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับทุกคนเนาะอิ่มข่าวกระแสก็ติดตาม feedback นะครับมาฝากพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับทุกคนจริงๆนะครับโอ้โหนะ เป็นอะไรที่แปลกมากๆนะครับเมื่อวานเนี้ยถ้าทุกคนได้เห็นนะก็คือเพลงสุดท้ายเลยเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะครับทุกคนเพลงสุดท้ายเลยจริงๆแล้วก็อุ้มอิ่มเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเนาะ คลิปวิดีโอมาฝากทุกคนนะเพลงที่อุ๋งอิ๋งกำลังจะขอพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยลากลับแล้วเนี่ย นะครับฝนตกลงมาเลยนะครับจนแอดมินมาหาได้มีการเอาร่มเนี่ยมากางให้กับน้องในเพลงสุดท้ายจริงๆครับทุกคนเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อป๋าอำนาจอึ้งเลยนะครับอุ๋งอิ๋งวาจาศักดิ์สิทธิ์นี่ตั้งหัวข้อนี้เลยนะครับเพราะว่านะครับเกิดขึ้นจริงอะไรจริงนะครับ นะ โอเคนะครับทุกคนแล้วก็ฝากเอาไว้นิดนึงนะครับเมื่อวานนี้นะครับอุ้มอิ่มต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางด้านแฟนเพจวัดหนองคูก็ได้มาแชร์ข่าวอุ้มอิ่มไปเยอะเลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับก็เร็วๆนี้เนาะทุกคนวัดหนองคูเนี่ยที่บ้านน้องอิงวันที่ 1-2 ใช่ไหมครับพฤศจิกานะก็จะมีงานบุญกฐินนะครับซึ่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับ พ่อเอกแม่หน่อยก็คือเป็นเจ้าภาพนะ นะครับทุกคนในวันที่1ถึง 1-2 พฤศจิกาเนาะ โอ้โหต้องไปร่วมงานกันให้ได้แล้วแหละครับทุกคนเนาะซึ่งวัดหนองคูเนี่ยก็ได้มีการมาแชร์โพสต์ของอุ้มอิ้มออกไปนะครับทุกคนซึ่งคนก็มาคอมเมนต์เยอะนะบอกว่าจะไปร่วมงานให้ได้เลยนะครับครอบครัวสายบุญตัวจริงเนี่ยอย่างที่บอกนะครับทุกคนว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเราจะเห็นเสมอว่า เขาทำบุญกันตลอดเลยนะครับก็เลยทำให้เนี่ยแหละบารมีของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าทุกคนอึ้งกับบางสิ่งบางอย่างที่น้องพูดนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นจริงนะครับหลายสิ่งมากครับทุกคนอย่างเช่นพี่ป๋อมแปมอะไรเงี้ยก่อนพี่ป๋อมแปมจะเกิดเหตุอะนะครับอุ๋งอิ๋งก็พูดว่าอย่าไปเฮ็ดเพิ่นเด้อนะครับเนี่ยคือคำพูดที่อุ๋งอิ๋งพูดออกมาแล้ว คือพูดออกมาแล้วแบบ ไม่มีปี่มีขลุ่ยนะน้องก็พูดออกมาเลยอ่ะแล้ววันต่อมาเนี่ยพี่ป๋อมแปมอธิพรเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุนะครับแต่โชคดีที่คนเนี่ยไม่เป็นอะไรนั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหม นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ อ่ะนะทุกคนนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ สำหรับคาถาอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ทำให้หลายคนเนี่ยเห็นมานักต่อนักแล้วนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนแล้วก็วันที่ 13 14 นะครับ พ่อโจอุ๋งอิ๋งได้รับงานใหญ่อีกแล้วกับงานอีสานมหานครซึ่งเป็นงานใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับทุกคนซึ่งจะจัดอยู่ที่รังสิตนะครับก็มีศิลปินเยอะแยะมากมายครับทุกคนที่มาร่วมงานนี้นั่นเองนะครับ ก็คือปังมากๆเลยเนาะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะเมื่อวานนี้อิมก็ไปหาคุณหมอมานะครับทุกคนอากาศเปลี่ยนมากๆก็นี่แหละ นะฝากพ่อๆแม่ๆนะครับดูแลตัวเองดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็โอ้โหป๋าอำนาจอึ้งนะครับกับคำที่อุ๋งอิ๋งพูดนะบอกว่า หลาเนี่ย บอกว่าขอให้เสร็จไปก่อนค่อยตกนะครับแล้วอุ๋งอิ๋งช่วงนี้คือน้องไหว้พระคายอ้อทำงานแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนนะครับ